ว่าเสมับางทีเนี่ย <ชา S 1> เขาท,ทําธุรกิจของเข้ามาตั้งนานเนี่ยแต่ก็ยังไม่รวยสักทีหน,นึ่งภายในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งปีแขกรับเชิญของเราสามารถหาเงินได้กว่าหนึ่งร้อล้านบาทหนึ่งร้อยล้านบาทอยากรู้จ<า>ั<อ>งเลยป็นของคคนที้ชมวันนี้เราจะต้องเชิญมาคุณจุ๊บจิบจ๊บะนะชะนะพัดสดอนเสร็จ ชาติตีนันถูกต้องหนูชื่อชาต5ตีนันเศรษฐาตีนันนะคะสวัสดีค่ะหนูคุณจุ๊บจิ๊บแล้วกันอายุเท่าไหร่คะเนี่ยอายุ29แล้วค่ะ29ค่ะ แน่นอนว่าอยู่ดีๆผู้หญิงคนนี้สามารถหาเงิน100ล้านบาทผ่านในระยะเวลา8เดือนไม่ได้เล่นหุ้นใช่ไหมไม่ได้เล่นค่ะก็คือนําเข้าเครื่องสําอางจากอเมริกาคือต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนหน้านี้คือทําธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสําอางอยู่แล้วค่ะจนมันตันนะคะแล้วเราก็เริ่มแบบค้นคว้าไปเรื่อยๆจนไปนําเข้าโปรดักต์จากอเมริกามาถางจริงๆตัวเองทําเครื่องสาอางอยู่แล้วันนั้นทายังไงบางทีมีขาดทุนด้วยซ้ำไปบางทีมีก็มันมันก็ไม่ได้รวยอะ ใช่ที่บอกวกาคนคืออะไร,ออะไรก็คือเหมือนกับว่าตอนแรกค่ะทำมาเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ดีพอหลังๆออกมาเยอะๆขึ้นนะคะครีมไทยมันก็การแข่งขันสูงะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มมองว่าอะไรมันคือสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆสําหรับลูกค้าแล้วก็เราก็สะสมประสบการณ์ด้วยรู้ว่าลูกค้าจะมีปัญหาอะไรบ้างแล้วเราก็อยากหาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจุดเริ่มต้น มันมันยากนะฮะที่จะทําธุรกิจ8เดือนแล้วเท่ากับเดือนคุณจะต้องได้10กว่าล้านบาทเกือบยี่สิบล้านต่อเดือนคุณจะต้องทำได้ขนาดนั้นตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้ประมาณ30กว่าล้านค่ะตอนนี้การนําเข้าครีมช่ค่ะ อย่างเดิมพฤษสภาก็ได้40ล้บานแสดงว่าตัวโปรดักต์นี้มันต้องมันต้องเห็นผลมากเห็นผลชัดเจนมากๆค่ะค่ะแล้วไปหามันเจอเจอได้ยังไงคะก็คือว่าเริ่มศึกษาไปเรื่อยๆว่าอะไรที่ดีกับผิวจริงๆอย่างตัวสิวอย่างนี้ค่ะเราก็อ่านเราก็อ่านแบบวิจัยเยอะๆค่ะก็ไปเจอสารที่เรียกว่าเลติอนดีไฮซึ่งเป็นสารที่ได้การวิจัยว่ารักษาสิวได้ลึกถึงปัญหาของสิวจริงๆทุกวันนี้ถ้าสมมตินางจะทําธุรกิจอะไรนางจะอ่านผลรีเสิร์ช ผลวิจัยซึ่งม,มีว่าโอเคอวันนี้ครีมที่ไหนก็มีหมดถูกต้องไหมฮะคุณไปเอาครีมหน้าขาวครีมอะไรคุณคุณบอกว่ามีหมดแต่วันนี้เขาทําธุรกิจด้วยการอ่านวิจัยนะฮะ,ะวิจัยที่เป็นปัญหาของคนทําใไมสุดคือ สิว,สว,สวใช่ค่ะแล้วก็ปัจจุบันนี้สิวสเตียรอย์เยอะมากๆเลยเพราะว่าด้วยด้วยครีมออนไลน์ค่ะบางทีเนี่ยมีการผสมสารสเตียรอยไ์ไปกับครีมก็ทําให้ลูกค้าได้ใช้ไปแล้วปรากฏว่าผิวต<ฮ>ิดสารสเตียรอย์พอเลิกใช้ก็มีปัญหาสิวขึ้นตรงนี้ก็ลูกค้า80%ของเมดิลีนเนี่ยเป็นสิวสเตียรอย์ควนี้สิวเองเนี่ยมันมีจากหลายสาเห,เหตุสําหรับตัวนี้เนี่ยแก้ได้กี่สาเหตุบ้างคะจริงๆทุกสิวทุกอย่างค่ะมันก็เกิดมาจากแบคทีเรียแล้วก็ ต่อมไขมันที่ทํางานผิดปกติเนี่ยมาเหมือนกันค่ะก็คืออันนี้ก็ลงไปปรับต่อมไขมันที่ทํางานผิดปกติแล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียก็คือเรียกว่ารักษาสิวได้ลึกถึงปัญหาของสิวคือถ้าเกิดว่าต่อมไขมันมันไม่อุดตันแล้วแบคทีเรียเข้าไปอาศัยอยู่จนเกิดเป็นหนองและอักเสบใช่ค่ะมันก็จะแก้ปัญหาสิวต้นเหตุได้และวันนี้คนไทยเป็นสิวสเตรอยมันเกิดจากอะไรบ้างมันเกิดจากอะไรใช่ไหมคะก็เกิดจากการใช้ครีมออนไลน์เนี่ยแหละค่ะที่บางครั้งเนี่ยลูกค้าอาจจะไม่มีข้อมูลมากพอเลือกซื้อครีมที่่ไไม มีออยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเลือกมาใช้ปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าผิวก็ใช้ไปสักพักเนี่ยหน้าขาวใสจริงพอเริ่มหยุดใช้ปุ๊บเริ่มมีสิวขึ้นมาเริ่มแพ้น้ําแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คืออาการของสเตียรอยทั้งหมดเพราะฉะนั้นวันนี้สเตียรอยเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่ามันอยู่ระบายใช่ไหมที่เขาเขียนนะใครเคยมาเขียนว่าใส่สเตียรอยแล้วปนหรอเพราะฉะนั้นคนไทยกับกลุ่มเอไอซีเนี่ยเขาบอกแม้กระทั่งการรักษาทุั้งหมด คนไทยเนี่ยไปคลินิกอาจจะใช้สเตียรอยมากขึ้นใช่คลินิกก็มีมีการใช้ค่ะเพราะจริงๆหมอจ่ายสเตียรอยไม่ผิดนะคะเพราะว่าบางเคสบางเคสเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้เพราะว่าลดการอักเสบได้ทันทีคราวนี้จริงๆข้างหน้าเนี่ยก็คือมีอยู่3ตัวเหรอคะใช่ค่ะก็แต่ละตัวก็จะแยกกันไปอย่างตัวตัวที่ทําชื่อเสียงให้กับแบรนด์เลยเรียกว่าตัวเอฟเฟก เอฟฟกเตอร์ค่ะซึ่งเป็นสารสกัดจากโกลดแฟกเตอร์ค่ะโกรทแฟกเตอร์<ช>คืออะไรโกรทแฟกเตอร์ก็จริงๆคนไทยเนี่ยจะจะคุ้นเคยกับคําว่าสเต็มเซลล์มากกว่า<อ>แต่ในรีเสิร์ชหรืองานวิจัยเนี่ยไม่ไม่มีผลวิจัยรับรองว่าสเต็มเซลล์เนี่ยเอามาทาหน้าเราเห็นผลแต่ตัวทางอเมริกากับยุโรปเนี่ยจะมีผลวิจัยรับรองว่าโกรดแฟกเตอร์เนี่ยเป็นอาหารที่สําคัญสําหรับเซลล์ก็คือครีมโกรทแฟกเตอร์เนี่ยค่ะถ้าเราทาเข้าไปบนหน้าปุบเนี่ยมันจะไปหล่อเลี้ยงสเต็มเซลล์ต้นกําเนิดเราโดยตรงค่่ะโโโดดยยมมมีตตตัััััววไไไปปปเ็นนนนนนําาาพผชช้้้ขใหถึงอิส ได้ค่ะโอ้ยนี่คือแสดงว่าคุณจุ๊บจิ้มนี่คืออ่านจริงเนาะอ่าเพราะปกติเราเจอให้แต่ดาราแต่เคยสัมภาษณ์นางนางเป็นคนที่เวลาจะทำธุรกิจท่านผู้ชมดูนะฮะนางจะศึกษาจากผลวิจัยนางอ่านหนังสือวิจัยทีเนี่ยเป็นเล่มๆแล้วนางถึงบอกโอเคเมื่อนางอ่านวิจัยมาปุ๊บนรเอาตกลงที่จะทํามัน ค่ะแ้น่นองสิวันนี้คุณก็จะต้องแบ่งเป็นช็อปเตอร์ช็อปเตอร์เลยว่าสิ่งมันเป็นยังไงใช่ค่ะแล้วเราก็ต้องอ่านจริงๆอย่างอย่างตัวเลติลอนทิฮายเนี่ยบอกเลยนะคะว่าทั่วโลกมีแค่เจ็ดแล็บเจ็ดแลบที่ทําได้แล้วก็ในไทยมีแค่เราคนเดียวเรียนจบอะไรมาเนี่ยเรียนเรียนจบบอกว่าคนละเรื่องเลยค่ะแฟชั่นดีไซน์แฟชั่นดีไซน์น้งจบแฟชั่นดีไซน์แต่ด้วยความรักไงด้วยความรักแล้ววันื่องานงี่เราเอาเข้ามานี่นะฮะขอบอกเมื่อเดือนที่แล้วเดือนเดียวนั้นเไปสี่สิบกว่าล้านไม่แล้วแพงมอ่ะ ก็ไม่สูงเกินไปคามาถาม้ถาในอเมริกาจะขายแพงกว่าแต่ว่า